งานที่สองครับมินิบัสมงคลสาวจอดเล่นครับที่บ้านน้องลิง
ดูเลยบอก
โจเลย
ดูเลย
อืม
วันนี้เฉพาะทีมงาน ดูโจ
เหลือหักหักไป หักเลยเอ็งเอ็งมานี่ก่อนได้ไหม มือไกลพร้อมมือตูดด้วยดูตูดด้วย
มาทาง มาเนาะจะเศร้ากันเนาะของ
เอ็งมือแต่ตะปูรถนะ ไป มานี่ก่อนมานี่ก่อนมุขเนซันมุขเนซัน มุขเนติดติด ไปพ้น
ถอยบอลใจ
พ้น ระวังงวงช้าง ถอยนิดนึงถอยนิดนึง
ถอยใจถอยใจ
เอ็งเอ็งยืนตรงนั้นแหละ
โอ้
ไปไป พอหักเลย
เอาหักไป
เบาๆเด้อเบาๆเบาๆ ไปเบาเบาไปไปไป ดูฝั่งนู้นดูฝั่งนู้น ไปเลย ไป เบาเบา ไป ระวังกิ่งไม้ ถอยก่อนก็ได้ทำไม่ทำไม่นี่กิ่งไม้กิ่งไม้แซม เดี๋ยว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  ไป ไปไปไป ไป ไปเลย ไปไป
โจได้พอนะ ไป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 
พอดีครับ ทางพอดีเลยนะมะเขือ
เดี๋ยวไปซอยเยี่ยมไม่อะไรโจได้เลย ไม่ได้จอดเลยกล่าว
ลำบากต้องไปย้ายเต็นท์ก่อนครับ
นู้
เจ้าภาพไม่ยอมย้ายรอครับ บอกว่ารถแห่มาก่อนแล้วค่อยย้าย
โอ้สวัสดีครับ ตุลิลิเกเฮ้ย พอดีเป๊ะฮะ ไม่เก่งหน้าเขาหรอ เป็นคือเราแห่หน้าจูบ พอนะ
ไปเลย
พอร้อยมั้ง
เดี๋ยวรอเจ้าภาพเขาไอ้นี่ก่อนเอาเต็นท์ออกก่อน เดี๋ยวรถตะมุติดเลยเดินตะมุติดเลย
ได้ได้มาเคลียร์กัน
บาสเคลียร์ก็เคลียร์สันแต่ว่า
เคลียร์ตัวโนราทาโอ้ย
ไล่เดิมหมูปลาผมมาเคยตะรุ่ยอยู่
ลูกมือมวยเจ้า ฮะมือมวยนะ วันนี้ติดผู้ผู้ติดตามบ่
เดี๋ยวเจ้าภาพเขาจะเคลียร์เต็นท์ให้ครับ บอกว่ารถแห่มาก่อนแล้วค่อยเคลียร์ <laughs> ไม่ไม่ยอมเคลียร์รอรถแห่นะครับผมให้รถแห่มาก่อนแล้วค่อยเคลียร์ ตรายเลยบาดตรายเลยแต่ระเฮกเนี่ย เออ เอา ลำบากแล้วทีนี้ <laughs> ย้ายแค่สองหลังครับผม ผ้าใบสองหลังเต็นท์สองหลังครับ
ฟิตมากเลย แรงตรานี่เองนี่จีน่าโม นี่นี่จีน่านี่จีน่าทานนี่สิ ติโม
เนี่ยข้อดีของรถเล็กครับผม ข้อได้เปรียบเลย วุ่นวายแล้วเจ้าภาพตอนนี้วุ่นวายแล้ว อนุโมทนาสาธุกับพ่อนาคด้วยครับผมสามนาคครับ นาคหลิวนาคกีตาร์นาค อัน โอ้ ดีใจกับพ่อแม่เนาะพ่อแม่ปู่ย่าตายายครับผม ได้ลูกได้หลานบวชทั้งทีพร้อมกันทั้งสามครับ